ลองคิดภาพนะ เอาอาลีเนี่ย ไปคุยกับสโมสรสโมสรยอมให้คุย ยอมให้คุยกับเออโอซิมเฮมแล้ว แล้วถ้าโอซิมเฮมเนี่ยไม่ย้ายดีลก็ล่มถูกป่ะ แต่ในกรณีที่ว่าถ้าสมมุติว่าเชลซีไปคุยกับเอเย่นเอเย่นตอบตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆได้หมดแล้ว ไปคุยกับแล้วก็ค่อยไปคุยกับนาโปลีถูกป่ะ แล้วเงื่อนไขค่าตัวอะไรมันอาจจะถูกลงมาด้วยก็ได้เหมือนกัน ถูกป่ะ จะซื้อไหมอะนักเตะเขาไม่อยากไปเอาอาลีอะถูกป่ะอานาโปลีเราเราเป็นนาโปลีเราคงเชื่อยังไงกูก็ต้องขายขายที่ราคาที่มันมันรับได้มากที่สุดอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกดีลของโอซิมเฮมเนี่ยมันลุ้นกันไปได้ถึงถึงสิ้นแบบสิ้นตลาดเลยอ่ะท้ายตลาดเลยนะวันศุกร์นี้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะอีก สาม วันอ่ะจะมีลุ้นโอซิมเฮมได้มากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันแล้วกันนะตอนนี้ มี สาม ตัวนะในกองหน้าที่ที่มีข่าวอยู่นะครับผมอ่ะก็มีทั้งโอซิมเฮนมีทั้งอีวานโทนี่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินแต่คนที่สี่เนี่ยที่มันไม่พูดถึง